สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เก็บเอาสิ่งดีๆมาฝาก เก็บเอาของดีๆมาฝาก เก็บเอาภาพดีๆมาฝาก เพื่อเป็นสิริมงคลวันนี้ ขอบฟ้าสีทองเต็มไปด้วยพระอาทิตย์นะครับ ที่กำลังจะลงจะลาลับมาพ้นขอบฟ้านะครับ มื้อนี้ปู่สนชัยมาออกกำลังกายเหมือนเช่นเคย เดินออกกำลังกายไม่ได้วิ่ง มาเดินออกกำลังกายยามเย็น ที่สนามนะครับ ก็เลยเห็นขอบฟ้าสีทอง เลยเก็บมาฝากกันในช่วงนี้ บรรยากาศยามเย็นๆ แดดร่มลมตก ออกมานะครับ สบายๆ มากับเจ้าเปา เปาเนี่ยมันงี่เง่าได้หมาพันปักเนี่ย หมาหนาหักเนี่ยมันงี่เง่า เวลาพามาออกกำลังกายมันบ่ค่อย เอ่อ มันบ่ค่อยไปให้สุดสาวเด้ บ่ไปตามเด้ แต่ว่าถึงเวลาอยู่บ้านเนี่ยมันก็มาขูดมาเกาขามาเลียขาเพื่อที่จะอยากให้ออก พาออกมาเดินเล่น ออกมาแล้วมันเดิน มาบ่ไปตรงเป้าหมาย ลี่ ลี่เครื่องทางก็มี หมาก็ได้นะครับ เมื่อคืนนี่ไปเบิ่ง ไปงานใหม่ ไปย่าง บ่ได้ไปย่างดนดอกว่า เอ่อ คือเว้าง่ายๆก็ปู่สนชัยก็บ่ค่อยได้ไปจักเทื่อดอกงานไหมทุกปี แต่ปีนี้ว่ามันมีมวยเพิ่นบอกว่าหมู่พวกเพื่อนฝูงเพิ่นบอกมาเป็นกำลังใจให้มวยหน่อยนะว่าซั่นก็เลยซื้อบัตร บัตร วี ไอ พี ล่ะเว้าง่ายคือซอยเขา บัตร วี ไอ พี ก็ไปเบิ่งครับ โอ้ยย่างเลาะ เลาะงานไหม เวทีมวยจักอยู่ไสบัดนี้ ไป หมอลำก็บ่มีดอก หมอลำบ่มี มีตั้งแต่เดินแบบโชว์หยังบุมื้อวานนี่ก็เลยไปย่าง ซ้ำย่างไปย่างออกกำลังกายแล้วกินข้าวแล้วไปย่าง โอ้ โอ้ ไปลีอยู่ไสล่ะ มามามาเป่าเร็วๆเป่าเป่าไปลีมาแล้ว เอ๊เกเรติฮะ มานี่ มานี่หยุด เอ ไปให้สุด ก็เลยไปเลาะเบิ่งหาหยังล่ะงานไหมเมื่อคืนบ่มีหยังครับ หมอร้องหมอลำก็บ่มี วันนี้ก็ว่าได้ไปเบิ่งงานไหมโอ้งานงิ้วอยู่อำเภอหนองสองห้อง ไปกะ ได้ยินข่าวว่า เขาตีกันว่าซั่นว่า ลูกหลานบริวารมาก็บอกว่าเขาตีกัน ก็เลยหยุดบ่ต้องไป แล้วมันสิเป็นมันสิมีมีแนวบังเอิญจั่งใดก็บ่จัก มาบอก ก็เลยบ่อยากไปเลยกุมารมันบอกพ่ออย่าไปนะ เออก็เลยไม่ไป ไม่ไปตามคำสั่ง เพราะลูกก็ไม่อยากจะไปดูหมอลำแล้วไม่อยาก ไปแล้ว บ่ส่งเสริมแล้ว เออบ่ไปคือเก่าบ่มักบ่มันคือเก่าว่าซั่นว่า ก็เลยหยุดเลยก็เลยไม่ได้ไป เมื่อวานนี้ เอาก็เป็นว่า บ่ได้ไปไสมาไส อยู่บ้าน งานเข้าหลายนะครับช่วงนี้งาน งานปู่สนชัยสายมู ตะพัดเปลี่ยนช่องมาเนี่ย ตะพัดเปลี่ยนช่องมานี่งานเข้ามาหลายหลาย ก็ดีใจนำ ที่งานเข้ามาหลายไปเดินไปให้สุด ไป งานเข้าเยอะงานอัดสปอร์ตงานจัดรายการวิทยุขายสินค้า ขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ ปู่สนชัยสายมูท่านอยากให้ขาย กุมารท่านก็ กุมารลูกพ่ออยากให้ขาย โอ้ให้โชคแม่เพิ่น แม่แต๋วเพิ่น งวดละแสนสองแสนแหม ของเอามาแก้บนเพิ่นอยากได้เครื่องบินเพิ่นอยากได้รถเพิ่นอยากได้ฟุตบอล อยากได้เสื้อกีฬา เต็มเลย เด็กน้อยผู้ใดมา ก็อยากแจก เอาให้เด็กน้อยไป ไปสวมไปใส่ เพิ่น สมหวังดังใจผู้ใดมาขอก็สมหวังดังใจ นี่ ก็เลย ดีใจนำ ผู้ที่ได้สมหวัง เพิ่นบอกว่า ไม่เอาแล้วนะพ่อ หนู อยากให้พ่อพักผ่อน ไม่อะไรมากหนูอยากให้พ่อนั่งพูดนั่งคุยว่าซั่นว่า มาเปิดอันคลื่นสถานีวิทยุ แล้วบัดนี้ ปู่สนชัย สายมูก็ให้เปิดคลื่นวิทยุ ตั้งชื่อเป็นชื่อคลื่นของเพิ่น พุ่นเสาวิทยุสูงๆเห็นบ่อยู่ไกลๆนั่น นั่นล่ะเสาวิทยุเพิ่น คลื่นวิทยุของเพิ่นก็คือคลื่นอัฏฐอัฏฐบดีนาคา ชื่อเพิ่นชื่อเพิ่นอัฏฐบดีนาคาเป็นกุมารที่ ซอย ซอยหลายซอยเหลือคนหลายผู้ไปเมืองนอกเมืองนา ก็ได้สมหวังดังใจ ไปประเทศอิสราออกอิสราเอล หาเงินหาคำกลับมาก็ ดี ยามไหว้ครูยามหยังเขาก็ นำ สิ่งดีๆมาไหว้ครูมาซื้อขนมมาไหว้กุมาร ก็ไปประมาณนี้แหละ ก็เลยอยากให้พ่อในอยู่บ้านบ่อยากให้พ่อนั้น ช่วยเหลือเขาคนที่ไปต่างประเทศไปแดนไกล ก็เป็นยังบุญอยู่ อ่าเป็นเป็นยังบุญอยู่ที่เพิ่นได้ ซอยเหลือมนุษย์ซอยเหลือพอ ในด้าน การ ทำมาหาอยู่หากิน อืม บัดนี้ก็มาซอยเหลือ พวกเขาที่เป็น เป็นผู้สมัครนายกอบต. แล้วก็อบต.ทั้งหลายที่มาขอ นะครับวันที่สิบเอ็ดเดือนมกราคมจะมีการเลือกตั้งใหม่เลือกตั้งนายกอบต.ใหม่ เพิ่นก็เลย มาขอบน ให้ได้สมดังใจปรารถนา เออ นี่หยังนี่ <coughs> มัน มันกลับกล้องบ่ได้แหม ก็เลยบ่ได้เว้าคุยกันก็บ่ได้เห็นหน้ากัน คุยกันก็บ่ได้เห็นหน้ากันมันกลับกล้องบ่เป็นกลับกล้องบ่ได้ เชยอยู่อย่างหนึ่งก็ได้ มาออกกำลังกาย ออกกำลังกายแล้วก็พาไอ้เป่ามาออกกำลังกายนำ ขออภัยเด้อที่แบบ มือมันสั่น นี่แหละเหตุที่ว่า ปู่สนชัยบ่อยากกัน ลงคลิปดูก็ย้อนว่ามีคนถ่ายให้แล้วก็สิ เอาอัน แนวมาถือก็มันเป็นจั่งใด มันบ่คืออัน คนถ่าย นะครับ สุขภาพร่างกายดี สาธุขอบคุณลูกหลานอยู่เมืองนอกเมืองนาลูกหลานบริวารที่มาหา นะครับ อืม แล้วก็ฝากให้ เอฟ ซี ฝากให้ลูกหลานทุกคน ซอยกดซอยดูย้อนหลังติดตามเบิ่งช่อง ปู่สนชัยสายมู ปู่สนชัยสายมู นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อ ตอนนี้ปู่ทำช่องใหม่ นะครับ สิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์เฮาก็ ฝากกันเอาไว้ เป็นยังไงบ้างเปาเหนื่อยไหม เปา เหนื่อยหรือเปล่า อืมนั่นแหละ นานๆทีออกมามึงอ่ะไอ้อ้วนไอ้ตัวหนอน เวลามามึงอย่างงี่เง่า คุมไม่กอไม่อยู่ใส่เวลาเขาเผลอเนี่ยมันเข้าไปซ่อนเลย แล้วก็แล่นนำเฮาจนเมื่อยจนเศร้าเนี่ย เออมึงเนี่ยเนาะ อย่าฉลาดมากอย่าเออ ไอ้โง่ หยุดเฉยๆ เวลาถึงเวลาแล้วก็ไปเกาขาไปเลียขาพ่อให้พ่อพาออกมานะ เออนี่ อืมนี่แหละ โอเคนะครับทักทายกันแค่นี้เดี๋ยวทักทายกันใหม่นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอให้ใครที่ดูขอให้ใครที่กดไลค์กดแชร์โชคชะตาดวงชีวิตปีใหม่นี้ ปู่จะพาร่ำรวยปู่จะพานำโชคปู่จะพาธุรกิจการงานให้ก้าวไกลนะ สาธุสาธุนะโพพุทธายะ